สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ก็ยังคงมีรีวิวนะฮะหนังสือ Trade Like an O'Neill Disciple นะครับ หรือชื่อไทยว่าเจาะกลยุทธ์คัดหุ้นรันเทรนด์นะฮะ เป็นรีวิวนักเทรดฝรั่งครับที่เขามีประสบการณ์เป็นมือระดับกลางนะ แนะนำมือใหม่ครับ เพื่อให้อ่านหนังสือเล่มนี้ได้ประโยชน์สูงสุดแล้วก็เออ นี่เป็นสิ่งที่เรียกว่ารีวิวแบบวิจารณ์นะครับ ให้ให้ให้แค่สามดาวนะครับ มาดูว่าทำไมเขาจึงแนะนำแล้วก็ให้แค่สามดาวนะครับ ที่มาเนี่ยฮะเป็น Top Critical Review นะฮะของคุณ Phoenix Trader นะฮะเขาตั้งชื่อหัวข้อรีวิวว่า Good System Book ฮะเป็นหนังสือระบบนะฮะเป็นหนังสือเทรดตามระบบที่ดีฮะประมาณนี้นะเขารีวิวเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เล่มนี้เล่มนี้น่าจะเขียนเมื่อตั้งแต่น่าจะพิมพ์ออกมาจำหน่ายเป็นภาษาอังกฤษตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะบ้านเราก็เพิ่งแปลนะผ่านไป สิบ กว่าปีฮะผ่านไป สิบสี่ ปีนะฮะก็ไม่เป็นไรครับ เนื้อหานะครับบอกเลยว่ายังคงใช้ได้ครับ ใช้ดีครับนะเหนือกาลเวลาครับนะฮะเหมือนพี่มาร์คครับคุณคุณจำได้ไหมพี่มาร์คเนี่ยพี่มาร์คเมเนวินี่นะแกเขียนหนังสือของแกนี่ก็ประมาณนี้แหละสิบกว่าปีที่ผ่านมาครับ แล้วแกก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะสองปีที่แล้วเนาะแกไปลงแข่งครับ ยู เอส Investing Championship ครับ เพื่ออะไรรู้ไหมครับ แกต้องการพิสูจน์ว่าสิ่งที่แกเขียนหนังสือเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนั้น ยังคง work ครับ เพราะว่าแกเทรดได้กำไรระดับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะชัดเจนนะว่ากลยุทธ์พวกนี้นะ ไม่ตกเทรนด์ฮะยังใช้การได้ดีเสมอมานะฮะ เออมาดูกันครับ เล่มนี้ทาง Investing เนี่ยเขาจะมีจัดถ้าสั่งออนไลน์นะ สั่งซื้อออนไลน์ที่ Investing เนี่ยจะจัดส่งภายใน ยี่สิบ เมษายนนะ ท่านก็น่าจะอ่านสัก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มาแล้วเนาะแล้วแต่สถานที่ห่างไกลจากกรุงเทพแค่ไหนนะ แล้วก็ร้านหนังสือน่าจะประมาณเนี้ยยี่สิบนะผมว่านะ ยี่สิบ น่าจะมีวางขายนะ ก็รอดูแล้วกันถ้าท่านไม่สะดวกซื้อจากออนไลน์แต่แนะนำนะ ซื้อจากออนไลน์ถูกกว่าครับ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ดีฮะ ผมว่าการจัดส่งของ Investing เนี่ยก็ทำดีนะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่กล่องครับ มีมีทั้งกล่องที่เป็นที่เป็นเหมือนกับพิเศษนะ มีความเป็นพิเศษสำหรับผู้อ่าน แล้วก็มีทั้งที่คั่นหนังสือครับ ถือว่าพรีเมียมนะ เป็นอะไรที่พรีเมียมมากสำหรับจากสำนักพิมพ์นี้นะฮะ เชิญชวนนะ ซื้อออนไลน์ครับ ซื้อตรงจากสำนักพิมพ์ดีกว่าจะได้ support กันโดยตรงนะฮะ มาดูนะครับ บทวิพากษ์วิจารณ์ของคุณโฟนิกฟินิกเทรดเดอร์เขาบอกว่าทำไมเขาให้สามดาวครับบอกว่านะ เขาเป็นนักเทรดเนี่ยที่เทรดมาระยะหนึ่งแล้วนะระดับกลางนะที่ ก็มีความผิดพลาดครับที่พยายามหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่มือใหม่เขาทำกันครับ แต่เขาก็ผิดพลาดเหมือนคนส่วนใหญ่นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ เขาอยากจะแก้ไขมันนะครับ เขาบอกนะว่าเขาเขาไม่เคยซื้อหนังสือการลงทุนที่ไหนมาก่อนเลยนะเล่มนี้ เป็นเล่มแรกครับที่เขายอมเสียเวลา อ่านนะแล้วก็เป็นรีวิวด้วยครับรีวิวครั้งแรกนะ เขาบอกว่านะหลังจากอ่านเขาบอกว่านะ กิลโมเรเลสกับคริสเคเชอร์เนี่ยนะ มีความซื่อสัตย์ในการเขียนนะเป็นการ เหมือนกับเขียนประสบการณ์ตัวเองนะที่เขาเจอจริงนะให้เราอ่านจริงๆคือ เป็นคนที่ซื่อตรงซื่อสัตย์คือเขียนแบบแฟร์ๆฮะว่าเขาเจออะไรมาบ้างครับซึ่ง มันเป็นการนำเสนอทั้งประสบการณ์ครับแล้วเคล็ดลับการเทรดของพวกเขาครับซึ่งนะครับ มันทำให้ คือเขาบอกว่านะ เล่มนี้มันก็ overprice บอกเนี่ย overprice คืออาจจะเป็นเพราะว่านะผมตั้งชื่อทำไมเขาเขารีวิว คือจะว่าไปเนี่ย การให้สามดาววันนั้นเขาค่อนข้างจะติติงตรงที่ว่าการตั้งชื่อนะ ตั้งชื่อตรงที่ว่านะ ปั้นพอร์ตโตเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันเปอร์เซ็นต์ มาเนี่ยนะเนี่ยโอ้นะคือ เขาบอกนะนะผลตอบแทนเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หรือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ของกิลเนี่ยนะ อาจต่ำกว่ามากหากคุณลบหนึ่งปีออกด้วยความเสี่ยงจากเลเวอเรจที่บ้าคลั่ง และผลตอบแทนสุดพิเศษ ซึ่งตามสถิตินั้นหาได้ยากมากครับคือเขาบอกว่านะ ไอ้ผลตอบแทนระดับเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ ของผู้เขียนทั้งสองเนี่ยนะ มันเป็นผลตอบแทนที่มาจาก ปีที่ตลาดหุ้นขึ้นอย่างบ้าคลั่งนะครับซึ่งความจริงแล้วควรตัดออกไปซะ ถ้าตัดออกไปเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีผลตอบแทนมากเท่านี้ก็ได้ ถ้าผลตอบแทนไม่ไม่ไม่ได้มากขนาดนี้เขาอาจจะเชื่อถือมากกว่านี้ก็ได้เพราะนี้นะคือ เขาเขาไป เขาไปมีอคติกับการการกำหนดเนี่ยการการการโปรยนะว่าได้กำไรหมื่นหมื่นแปดพันเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับเนี่ยเขาเขาไปไปมีปัญหานี่เองครับที่เหลือนั้นก็บอกว่าเล่มเนี้ยโอ้เนี่ย เป็นหนังสือเทรดตามระบบนะเน้นการเทรดตามเทรนด์นะ เป็นการเทรดนะครับไม่ใช่การลงทุนระยะยาวนะบอกนะคือ เขาเน้นย้ำว่าเล่มนี้ ไม่ใช่การลงทุนระยะยาว เป็นแค่การเทรดตามเทรนด์เท่านั้นนะฮะเนี่ย ที่สำคัญบอกว่านะเล่มนี้ มีคนจำนวนมากครับ ให้ห้าดาวกับมันครับ เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ มีคำวิพากษ์วิจารณ์เลยว่าบางคนเนี่ยนะ ไม่รู้อ่านหรือเปล่าครับแต่ด้วยความที่กระแสมาก็ให้ห้าดาวไปเลยนะเขาบอกงี้นะซึ่ง จะว่าไปแล้วเนี่ย มันก็อาจจะไม่น่าเชื่อถือมากเท่าไหร่นักประมาณนี้นะ ก็เป็นเป็นเชิง ข้อมูลเชิงความเห็นเชิงเชิงเชิงที่แบบวิพากษ์วิจารณ์นะครับ แล้วเขาเขาก็ยังย้ำว่าเล่มนี้ ไม่เกี่ยวข้องกับ วี ไอ เลยนะฮะ ไม่เกี่ยวข้องกับการลงทุนแบบเน้นคุณค่าเลยครับ ไม่เกี่ยวข้องกับ Day Trade ครับ ไม่เกี่ยวข้องกับการการลงทุนแบบได้คุณภาพครับนะ Option คือถ้าคุณต้องการถ้าคุณเป็นสาย วี ไอ เล่มนี้ก็อาจจะไม่เหมาะคุณนะ ถ้าคุณเป็น Day Trade เนี่ยไม่ผมว่า Day Trade น่าน่าใช้ได้นะ การลงทุนแบบได้คุณภาพก็ประมาณว่าเหมือนกับ น่าจะ น่าจะเป็นหนังสืออะไรนะ Master Market Cycle นะว่านั้นลงทุนสไตล์นั้นนะ คือ เอ่อ เล่มเนี้ย มันเป็นหนังสือที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการ ลงทุนในหุ้นโกรทนะฮะ แล้วก็เทรด ตาม เทรนด์เท่านั้นนะฮะ ไม่เหมาะกับนะฮะ ไม่เหมาะกับ การลงทุนแบบเน้นคุณค่าเนี่ยฮะ แล้วก็เล่มนี้ก็มีการ พูดถึงนะฮะหน้าเทรดนะฮะการพีระมิดนะฮะ การหยุดการตัดขาดทุน กำหนดขนาดตำแหน่งครับระดับความเสี่ยงแล้วก็รวมถึงแง่มุมทางจิตวิทยา นะฮะพวกเขายัง ครอบคลุมถึงการขาย short ด้วยนะฮะ บางคนบางคนอาจมองว่ามันซับซ้อนแต่ว่า เล่มนี้ก็ อธิบายได้เข้าใจง่ายมากกว่าเล่มอื่นด้วยนะวันนี้นะคือ คือถ้าเข้าแปดนะว่าเป็นเรื่องดีนะคือครอบคลุมตั้งแต่หน้าเทรดนะฮะ การซื้อแบบพีระมิด หยุดการขาดทุนนะฮะ position size ระดับความเสี่ยงครอบคลุมนะครับผมว่าเหมาะสมมาสำหรับถ้าคุณต้องการ swing trade เล่มนี้ดีมากเลยนะ คำแนะนำครับอันนี้ไฮไลท์ผมเอามามาตั้งชื่อนะทำไมเนี่ยเขาแนะนำมือใหม่ยังไงครับเหตุผลสรุปนะ เหตุผลที่เขาให้สามดาวก็เป็นเพราะว่านะเล่มเนี้ย คำโปรยเนี่ย หมื่นแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมันเวอร์ไปนิดนึงบอกแค่นี้นะแล้วก็ ไม่เหมาะสำหรับสาย วี ไอ นะนี่สามดาวเป็นอคติแบบ แบบไม่ ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะผมผมตีนะ นี้ได้ว่าครับผมว่าคำแนะนำสำหรับมือใหม่เนี่ยผมว่าน่าสนใจเอานะ หนึ่งก็บอกว่า เอ่อ เล่มนี้แนะนำให้มือใหม่นะ อ่านซ้ำๆครับ และขีดเส้นใต้ครับ ใช้กระดาษโน้ตนะทำเครื่องหมายหน้าสำคัญไว้ครับ อย่า คือถ้าเจออะไรที่เป็นอ่านยากอย่ายอมแพ้ครับ ค่อยๆเรียนรู้อย่างค่อยเป็นค่อยไปครับอันดับแรกนะ อ่านอย่างละเอียดครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ อ่านซ้ำๆขีดเส้นใต้ short note เอาไว้ครับ ดีสุดครับสำหรับมือใหม่นะ อ่า แล้วก็นะฮะ ถ้าอ่านเล่มนี้แล้ว ยังไม่ยังไม่ get อะไรเนี่ย สามารถอ่านเล่มอื่นเพิ่มได้นะนะฮะ ก็ผู้เขียนแนะนำ มันก็มีหนังสือที่เขาแนะนำนะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือของปู่โอนิลหนึ่ง เจสซี่ลิเวอร์มอร์นะฮะไวคอฟนะฮะ แล้วก็ดาวาสอ่านเพิ่มได้นะครับ แล้วก็เขาบอกนะ ถ้าคุณอยากจะสำเร็จนะครับ อย่าเป็นพวก System Hopping นะ อย่าพยายามหาเทคนิค การลงทุนใหม่ๆครับ ที่มีการนำเสนอทำทาง ทางออนไลน์ทางทีวีนะ เพราะว่าการเทรดนั้น ไม่มี Holy Grail นะครับ สิ่งเดียวที่เป็น Holy Grail ในการเทรดคืออะไรครับ Cut your loss short and let your profit run ครับ กลยุทธ์ ทุกกลยุทธ์ในการ ส่วนใหญ่นะที่ที่มันนำเสนอที่มีการ เอามายืนยันใช้ซ้ำเอาการมีการแบบ เผยแพร่ซ้ำๆเนี่ยเหมือนเหมือนกันเนี่ยนะ มัน work ครับ เพียงแต่ว่า คุณจำเป็นต้องอะไรครับ cut your loss short และก็ let your profit run นะ ที่สำคัญครับ คุณต้องพยายามที่จะปรับปรุงครับ เพราะว่าพฤติกรรมตลาดนั้น เปลี่ยนแปลงต่อเนื่องครับนะฮะ ระบบนั้นฮะ มันจึงมีช่วงเวลาที่ work และไม่ work ครับ คุณต้องรู้ว่า เมื่อไหร่ที่ ระบบนี้มัน work แล้วก็ไม่ work ครับนะโอ้ดีนะข้อนี้นะผมว่าคือหนึ่งคือ อ่านซ้ำๆ short note ฮะแล้วก็ อ่านหนังสืออื่นที่ผู้เขียนแนะนำด้วยครับ เพิ่มเติมนะแล้วก็ต่อมาคือ อย่าเปลี่ยนระบบไปเรื่อยครับ พยายามที่จะเรียนรู้ เข้าใจว่าระบบที่คุณใช้นั้น มัน work ตอนไหนแล้วก็ไม่ work ตอนไหนนะฮะ ต่อมาคือเตรียมพร้อมนะครับ สำหรับการตัดขาดทุนทุกการเทรดนะ เตรียมพร้อมสำหรับการตัดขาดทุนทุกการเทรดนะคนนี้ก็ดีนะ จำไว้เสมอว่าเล่มนี้ เป็นแนวทางการเทรดนะครับ ไม่ใช่ การลงทุนระยะยาวครับนะฮะ เล่มนี้เหมาะกับการเทรดครับไม่ใช่ลงทุนระยะยาวนะครับ ต่อมาครับเขามีความเห็นว่า หากคุณอ่านข้อความนี้ในฐานะเป็นมือใหม่นะที่ เทรดมา ห้าหก ปีแรกนั้นนะ เขาแนะนำให้คุณนะ อย่าได้ position size ใหญ่เกินไปนะ รักษา position size ให้เล็กเอาไว้ครับ เพราะว่าอะไรครับ ถ้าคุณ ใช้ position size ใหญ่ ที่ คือเอาแนวทางจากเล่มนี้นะแล้วก็ใช้ position size ใหญ่นะเขาบอกว่าคุณเจ๊งแน่นอน โอ้โหข้อนี้ก็ดีนะสังเกตดีนะคือ มือใหม่นะครับ ถ้าคุณเพิ่งมาเทรดนะครับ เอาแนวทางจากเล่มนี้ไปใช้ อย่าเทรดแบบจัดหนักครับ position size เล็กไว้ก่อนครับเรียนรู้ไปก่อนครับ เพื่อจะอะไรครับ เอาตัวรอดได้ครับ โอเคละกลยุทธ์นี้มัน มีเขาสามารถเขาอวดว่าเขาสามารถปั้นพอร์ตโต หมื่นแปดพันเปอร์เซ็นต์ หมื่นแปดพันเปอร์เซ็นต์ ภายในเจ็ดปีจริงอยู่ครับแต่ว่า คุณยังมือใหม่นะ คุณยังไม่รู้ว่า ตอนไหนที่กลยุทธ์นี้มัน work กับไม่ work ครับดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งได้จัดหนักซื้อตัวเดียวแบบหวังว่าพลิกชีวิตพลิกพอร์ตอย่าครับ แต่จง position size ให้เล็กก่อนครับ เรียนรู้ไปก่อนว่า จะใช้กลยุทธ์นี้อย่างไรให้ได้ประโยชน์มากที่สุดครับ นะ ต่อมาครับ ด้วยความที่ การเทรดที่แนวทางการเทรดเล่มนี้เขาแนะนำนะเป็นการเทรดตามระบบดังนั้นเนี่ย เมื่อระบบมัน work นะฮะ กำไรนั้น ควรที่จะ cover ที่คุณขาดทุนไปครับ ถ้ามันยังไม่ work นะฮะ คุณจำเป็นจะต้องเลยครับ จำกัด การขาดทุน ให้เสียน้อย มากขึ้นกว่าเดิมครับคือ ง่ายๆคือ position size ให้เล็กลงกว่าเดิมครับนะฮะ เอาใหม่นะครับคือ กลยุทธ์เนี้ย มือใหม่นะ อย่า position size ใหญ่ครับเริ่มต้นที่ position size เล็กครับเพื่อเรียนรู้ว่า เมื่อไหร่ที่ ตอนไหนที่ระบบนี้มัน work และไม่ work ครับ จากนั้นเนี่ย ถ้าคุณใช้แล้วยังไม่ work ครับ คือยังไม่ได้กำไรเนี่ยเทรดมาหลายหลายหลาย สักสักร้อยครั้งไม่กำไรเนี่ยลองครับปรับ position size ให้เล็กลงฮะ แล้วทำต่อไปฮะวันนี้นะฮะ ที่สำคัญครับระบบนี้ มันเหมาะ สำหรับตลาดเป็นขาขึ้นเท่านั้น ดังนั้น ถ้าตลาดขาลงเนี่ย คุณจำเป็นจะต้องถือเงินสดครับนี่ฮะนี่เป็นข้อสังเกตที่ดีมากสำหรับมือใหม่นะครับคือ ระบบในเล่มนี้ เป็นการเทรด ที่มัน work สำหรับตลาดขาขึ้นเท่านั้น ถ้าตลาดขาลง ต้องถือเงินสดนะครับ แล้วก็ข้อต่อมาบอกนะ จนกว่าที่คุณ จะได้กำไร จากหุ้นที่มันมีโมเมนตัมจริงนะ คุณอาจจะนะฮะ เสียหายนะฮะ ต้องตัดขาดทุนนะฮะ จาก กลยุทธ์การซื้อแบบ Pocket Pivot นะฮะเพราะว่าการซื้อแบบนี้นั้น ถ้าตลาดมันผันผวนนะครับคุณโดนฮะ คุณโดน stop loss ฮะ รัวๆครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ ธรรมชาตินะครับของการเทรดสายโมเมนตัมนะคือ การเทรดโมเมนตัมเนี่ยมันจะ work สำหรับตลาดที่มันมันเป็นไฟเขียวสวยๆไฟเขียวแบบ เขียวขจีครับที่มันตลาดมันคึกคักอะนะ แต่ถ้าตลาดมันออกแนว chop and slop เนี่ย whipsaw นะตลาดมันสวิงแกว่งลงอย่างไร้ไร้ไร้เทรนเนี่ย การซื้อ ด้วยกลยุทธ์ Pocket Pivot เนี่ย เละฮะเละเทะนะครับนี่เป็นข้อสังเกตที่ดีมากและตรงมากนะฮะดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะเทรดระบบนี้ให้ได้กำไรนะ จำเป็นต้องรอตลาดโมเมนตัมดีๆครับ แต่ถึงกระนั้นน่ะ ไม่มีใครรู้หรอกว่าตลาดแบบนี้มันโมเมนตัมดีไม่ดีเนี่ยคุณจำเป็นต้องมีการแย่มีการทดสอบครับดังนั้นเนี่ยทำไม การ position size เล็ก เพื่อลองตลาดจึงจำเป็นไง อย่าได้ position size ใหญ่บึ้มบึ้มบึ้มไม่ไม่ดูตามมาตราเรือไม่ดูตลาดนะเละฮะพังแน่นอนฮะ ดีมากข้อนี้นะฮะ ข้อสิบบอกว่านะโปรดจำไว้เสมอว่านะ การเคลื่อนไหวราคาหุ้นทั้งหมดนั้น มันเป็นเรื่องของความน่าจะเป็นนะครับ ถ้าคุณ ตัดสินใจลงทุนด้วยตัวเองนะ จำไว้ว่า ไม่มี Holy Grail นะไม่มีสูตรสำเร็จนะไม่มีหน้าเทรดที่เป็นสูตรสำเร็จนะ ไม่มีกลยุทธ์ที่มันสูตรสำเร็จชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีครับมันคือความน่าจะเป็นฮะ สิ่งที่สำคัญนะครับ สำหรับการเทรดให้รอดและรวยคืออะไรครับ วินัยครับ แล้วก็เน้นความสม่ำเสมอครับ นี่ครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้ผู้เขียนนั้นเขาได้กำไรอย่างมหาศาลเพราะเขามีวินัยฮะ เขามีการรอคอยครับเขาเลือกตลาดเป็นฮะแล้วเขามีการ cut loss short และ let profit run นะ กลยุทธ์นั้น มันสำคัญเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เหลือเป็นเรื่องของ money management เรื่องของ psychology ครับ สำคัญมากกว่านะครับนะฮะ และสุดท้ายเขาก็เป็นคำแนะนำนะเออเนี่ย แนะนำให้ให้คุณนั้น รักษาความเสี่ยงนะ จำกัดความเสี่ยงให้มัน เล็กๆฮะให้ให้เสียน้อยนะแล้วก็พยายามปรับปรุงหน้าเทรดแล้วก็รายการ watch list ให้ดีขึ้นครับแล้วก็ พยายามที่จะ เรียนรู้ครับแนวทางนะจาก How to Make Money in Stock นะฮะ ให้มากขึ้นเลยคืออ่านคู่กันดีกว่าครับ คือ How to Make Money Stock เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ คัมภีร์นะ คัมภีร์คลาสสิก ส่วนเล่มเนี่ยมันเหมือนกับ เป็น คัมภีร์ที่คนรุ่นใหม่ เอาคัมภีร์คลาสสิกมาใช้แล้วก็มา อธิบาย มาเล่าสู่กันฟังนะผ่าน ผ่านเคส ผ่านเคส ผ่านกราฟ แล้วก็มีการนำเสนอ ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ควรจะมีถ้าอยากจะใช้คัมภีร์คลาสสิกนั้นให้ประสบความสำเร็จนะฮะ แนะนำเล่มนี้นะฮะ ก็ตอนนี้ถ้าคุณไปซื้อที่เว็บไซต์นะฮะ investing นะฮะ ก็จะลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่า โอ้โห ราคาเท่าไหร่นะมิแก สี่สองศูนย์ ครับ ซื้อนะครับ ราคานี้อาจจะฟังดูแล้วเหมือนจะแพงนะ แต่ว่า ใช้งานจริงนะ ผมว่า ทำเงินได้เป็นล้านแน่นอนครับ คุ้มค่าราคานี้ถือว่า ถูกมากๆเลยครับ ถ้าคนใช้แล้วมัน work นะฮะ ก็เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ